รถเข้าใหม่มาอีกหนึ่งคันนะครับ Mu-X 3.0 Navi ได้ปี 2019 คันนี้เลขไมล์100,000กับอีก 20,000 กิโลนะครับ รถสวยน่าใช้ ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 13,000 กว่าบาทเท่านั้น ในราคาที่ถูกมาก ๆ นะ 789,000 บาทนะครับ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำแบบนี้สวย ๆ ในคลิปนี้นะครับ ผมพาดูทุกจุดแล้วทุกหัวน็อตทุกอนูรูขุมขน ทั้งภายในภายนอกนะครับ รถสวยมากนะฮะให้ดูทุกจุดเลย ผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปนี้จบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะครับที่สำคัญที่เพชรยนต์มีดอกเบี้ยพิเศษ 2.394 ปี 2.595 ปี 3.596 ปี 4.497 ปีเท่านั้น ถ้าเกิดว่าพี่คนไหนสนใจคลิปเต็มนี้ห้ามพลาดเลยครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถครอบครัวมือสองทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผมปานเพชรยนต์เช่นเคยนะนำรถเข้าใหม่มานำเสนอมาให้พี่ๆได้รับชมอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้นะครับเป็นตัว 3.0 Navi นะครับเป็นตัวปี 2019 ได้สีเทาแบบนี้สวยๆเลย เลขไมล์ประมาณ130,000ครับพี่ในราคา 789,000 บาทนะครับ รถสวยมากฟรีดาวน์ได้นะผ่อนประมาณ 13,000 นิดๆ และได้เครื่องยนต์นะฮะเป็น 3.0 สวยๆเลยนะครับดูสภาพภายนอกโดยรวมก่อน ช่วงล่างนะครับเป็นตัวเดียวกันกับตัวท็อปแล้วนะ ช่วงล่างด้านหน้าได้เป็น double wishbone มาให้แล้วนะครับปีกนกอิสระนะฮะด้านหลังได้เป็น five link มาให้เช่นกันนะครับรถสวยมากนะ ถ้าเกิดว่าใครมาเห็นตัวจริงเนี่ยผมเชื่อว่าพี่ต้องชอบแน่ๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าพี่ดูคลิปผมจบ พี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์กับผมได้ทันทีนะครับเพราะว่าผมพาพี่ดูทุกซอก ทุกมุม ทุกหัวจุดทุกหัวน็อตทุกจุดนะฮะทุกอนูรูขุมขนนะฮะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ ถ้ามีผมบอกว่ามี ถ้ารถสวยผมบอกว่าสวย ถ้าไม่สวยผมบอกว่าไม่สวย ถ้ามีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมชี้ให้ดูนะครับในราคา 789,000 บาท ถือว่าคุ้มค่ามากนะฮะกับเครื่องยนต์ 3.0 นะครับสามารถขึ้นเขาลงห้วยได้แบบสบายๆนะไฟท้ายไฟหน้าไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีไอน้ำนะฮะสภาพโดยรวมนะสวยกริบนะครับได้สีเทาดำแบบนี้นะครับรถสวยน่าใช้มากนะครับเดี๋ยวนะฮะในคลิปนี้ผมจะพาพี่แบบดูแบบละเอียดเลยนะ ถ้าเกิดว่าพี่ดูจบเนี่ยพี่อาจจะชอบและตัดสินใจจองได้ ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าผมนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะส่วนใหญ่จะโอนจองเข้ามานะฮะก็พอโอนจองมาเสร็จมีส่งรถสไลด์บ้างนะฮะหรือว่าลูกค้าขึ้นมารับเองบ้างนะครับถ้าขึ้นมาเองเดี๋ยวผมแถมค่าเครื่องบินให้ แต่ถ้าส่งรถสไลด์ผมออกช่วย 5,000 นะครับสนใจโทรเข้ามา 0825713369 add ไลน์ได้ PARNPI 1992 เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนี้ คันนี้ปี 19 พี่สีเทาดำมีคันเดียวในเพชรยนต์นะฮะที่เป็นเครื่องยนต์ 3.0 และเป็นตัวโฉมนี้นะครับ ตัวเหลี่ยมตัวสันตัวคมนะครับ ตัวรถไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้เลย รถสวยน่าใช้นะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ มีไฟเลี้ยวไฟ daytime อยู่ในโคมเดียวกันนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอน้ำนะครับไฟตัดหมอกให้คู่หน้ามาแล้ว ไม่แตกไม่ร้าวใช่ฮะแล้วก็กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะฮะสวยๆนี่แบบนี้เลย ด้านข้างนะครับ ตัวจุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออกแบบนี้เหลี่ยมสันคมตัวรถค่อนข้างที่จะชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม เดี๋ยวมาดูภายในนิดนึงนะครับ มีบันไดข้างมาให้ด้วยนะครับ ภายในได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นะครับ แล้วก็ cruise control มีมาให้แล้วนะครับ เป็น push start นะครับ หน้าจอ touch screen ได้นะครับ แอร์เป็น L แอร์ดิจิตอลออโต้เกียร์ออโต้มาพร้อมกับ manual mode นะครับเบาะหนังสีดำแบบนี้นะฮะแสงมันค่อนข้างที่จะสะท้อนหน่อยนะพี่นะ แต่ไม่เป็นไรเบาะหนังสีดำเต่งๆตึงๆนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะนี่ สวยๆหนึ่งคันในราคา 789,000 บาท น่าใช้มีพรมกระดุมมาให้รอบคันแล้วเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ไฟท้ายด้านหลังไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ไม่มีไอน้ำเป็น Full LED ไฟทับทิมด้านล่าง 2 จุดก็ไม่แตกเช่นกันนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างนะฮะนี่ไฟเบรกดวงที่ 3 สปอยเลอร์ครีบฉลาม shark fin มีมากว้างๆแบบนี้นะฮะดูแล้วนะครับรถเนี่ยรอสปานะฮะเพิ่งเข้ามาใหม่นะมันก็ยังมีร่องรอยอยู่ตรงนี้เดี๋ยวดูแลให้ไม่ต้องห่วงนะครับ อันนี้พับเบาะตอน 3 เก็บไว้อยู่นะครับสามารถไปได้ทั้งครอบครัวนะ เดี๋ยวรอสปาหัวน็อตจุดต่างๆนะ ด้านหลังก็ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแม้แต่นิดเดียวนะครับจุดเชื่อมต่อนะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะฮะจุดเชื่อมต่อเห็นไหมตรงนี้นะครับไม่แตกไม่ร้าวแล้วก็ไม่มีสนิมขึ้นนะครับพี่สังเกตดูดีๆนะไม่มีสนิมขึ้นนะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับในราคาที่ย่อมเยานะผ่อนประมาณ 13,000 นิดๆนะฮะสนใจคันนี้สามารถโทรมาที่ 0825713369 ได้ทะเบียนนี้เลยนะครับ 3 ตัวนะ 840 นะครับโลโก้ MU-X สวยๆ จุดเชื่อมต่อด้านหลังไม่มีอ้าออกแบบนี้นะครับเหลี่ยมสันคมคิ้วซุ้มล้อนะฮะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มที่สำคัญบันไดข้างนะฮะมีมาให้แล้วก็ในเรื่องของตัวนี้ฮะก็มีมาให้แล้ว สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ 082 571 3369 จุดเชื่อมต่อต่างๆ ไม่มีอ้าออกแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูให้ดูก่อนนะครับ สังเกตดูนะนี่สวยๆหนึ่งคันนะครับและทะเบียน 840 นะครับ จริงๆแล้วนะฮะถ้าเกิดว่ารถคันนี้มันเป็นรถเพชรยนต์เนาะตัวนี้นะครับ ทะเบียนเนี่ยถ้าเป็นกรอบป้ายเพชรยนต์เนี่ยเขายังไม่เปลี่ยนรถเข้าใหม่ส่วนใหญ่จะยังไม่เปลี่ยนนี่นะฮะยังเป็นกรอบป้ายที่มากับรถอยู่เลยนะครับสนใจคันนี้สามารถโทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะครับ ผมสามารถให้คำปรึกษาพี่ได้นะ ผมบอกก่อนนะครับ ผมเป็นเซลล์ก่อนที่จะมาเป็นเซลล์ขายรถมือสองเนี่ยผมเป็นเซลล์ป้ายแดงมาก่อนนะครับผมค่อนข้างที่จะรู้เรื่องสเปครถพอสมควรนะครับคันไหนขับดีไม่ดีผมสามารถบอกพี่ได้ ผมอยู่โตโยต้ามา 3-4 ปีนะครับอยู่อีซูซุมาอีก 2-3 ปีนะครับที่สำคัญได้เป็นตัวแทนไป test รถให้กับบริษัทด้วยนะครับที่โตโยต้าเนี่ยผมไป test ที่ดีเด็กที่เด็กคือ บริษัทที่เด็กนี่คืออยู่ติดกับเซ็นทรัลเนาะของโตโยต้าเนาะแต่ผมไปที่ปทุมแล้วก็วังน้อยอยุธยาครับผมตัวนี้ก็เป็นของอีซูซุนะครับสนามออฟโรดของเขานะครับเคยไป test มานะครับเป็นเซลล์ถูกคัดเลือกไว้ถูกคัดเลือก 500 คนเพื่อมาอบรมต่อในองค์กรนะฮะให้พี่ๆน้องๆที่อยู่ในองค์กรได้คุยกับลูกค้าแบบว่าไปในทิศทางเดียวกันนะครับด้านในนะครับสวยๆแบบนี้ปุ่มปรับกระจกอยู่ด้านข้างนะครับแล้วก็ปุ่มอนาล็อกต่างๆมีมาครบพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction นี่ cruise control นะครับแต่ไม่ได้เป็น Adaptive นะฮะสวยๆนี่หน้าจอ touch screen มีมาให้แอร์ดิจิตอลออโต้นะครับ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติเบาะหนังตึงๆตึงๆเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูมา ตัวนี้ได้ push start มาแล้วนะครับพี่ เป็น push start แล้วนะครับได้มี navi มาด้วยนะฮะนี่ สตาร์ทเข้ามานะครับสิ่งแรกที่เห็นในเรื่องของหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นะเลขไมล์นะครับก็จะโชว์ก่อนเลยนะครับตัวนี้ 12,000นะฮะเลขไมล์129,000กิโล129,000นะฮะถือว่าน้อยมากๆนะครับพวงมาลัยนะครับถึงจะใช้งานไปแสนกิโลแต่ว่าไม่ช้ำเลยนะครับไม่มีช้ำแน่นอนครับรถสวยน่าใช้นะพี่ๆคนไหนสนใจสามารถทักกันเข้ามาสอบถามหน้าจอ touch screen สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้นะครับกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติมีกล้องหน้ารถแท้เดิมโรงงานมาให้นะครับม่านบังแดดมีมาให้ถึง2ฝั่งแบบนี้ฝั่งนี้มีกระจกให้นะครับนี่สวยๆนะครับฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะเดี๋ยวพาไปนั่งด้านหลังนะครับสักครู่นี่เห็นไหมฮะไฟติดปกตินะครับแอร์ดิจิตอล auto นะครับตัวนี้สามารถปรับในเรื่องของ auto ได้เลยหรือว่าเราจะปรับเป็นแบบ manual ก็ได้นะนี่แบบนี้กดพัดลมหมุนเป็น volume แบบนี้หรือจะกด auto แบบนี้ได้เลยนะฮะถ้ากด auto เนี่ยอุณหภูมิแอร์เนี่ยมันจะสามารถหาของมันเองนะครับพอได้อุณหภูมิที่คงที่มันก็จะปรับลดลงนะครับเกียร์เป็นเกียร์ auto มาพร้อมกับ manual mode นะครับบวกลบตรงนี้นะครับรถสวยมากนะนี่ตรงนี้นะครับแล้วก็เบรกมือเป็นเบรกมือ manual อยู่นะตัวนี้มีกล่องเก็บของให้ถึง2จุดด้านกล่องตรงนี้แล้วก็กล่องด้านล่างนะครับรถสวยรถสวยคอนโซลด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch มาให้นะครับค่อนข้างที่จะไปในทิศทางที่สวยมากๆด้วยนะครับเกรด A มากๆเดี๋ยวผมไปนั่งด้านหลังให้ดูนะครับผมสูง178เดี๋ยวมาดูกันว่าหัวเข่าผมจะชนไหมมานะฮะเปิดเข้ามาในด้านหลังนะครับก็กว้างๆแบบนี้จริงๆแล้วนะฮะรถเป็นรถ MU-X 7ที่นั่งในเรื่องของความกว้างนะครับแล้วก็ความ luxury ต้องยกให้เขาอยู่แล้วนะครับเขาจะต่างจากเรื่องของ Fortuner นิดนึงตัว Fortuner เองมันจะทรงสปอร์ตโครงเคงนะครับเพราะด้านหลังของ Fortuner มันเป็นสปริงแค่4ตัวนะครับแต่ MU-X ได้สปริงมา5ตัวแล้วนะครับดูครับดูกันชัดๆเลยนะฮะในด้านหน้าเนี่ย ตัวนี้นะครับคอนโซลด้านหน้านะครับค่อนข้างที่จะสวยนะฮะแล้วก็ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านนะครับสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยของอักขระใดๆนะครับแล้วก็ดูแล้ว ก็สวยเหมือนกันนะเหมือนหมายถึงเทคโนโลยีก็มีมาแบบครบเซ็ตพอสมควรนะครับด้านหลังก็กว้างๆแบบนี้เบาะหนังนุ่มๆนะฮะกดดูนี่เห็นไหมถ้าเป็นเบาะของ Fortuner มันจะแข็งนิดนึงแต่ถ้าเป็น MU-X เนี่ยเบาะนุ่มมากนะครับ ก็ตอนนี้นะฮะเรามีเรทดอกเบี้ยพิเศษนะฮะ 2.394 ปี 2.595 ปี 3.596 ปี 4.497 ปีเท่านั้นนะครับพี่สนใจคันไหนสามารถสอบถามผมได้โทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ได้ PARNPI 1992 นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องยนต์เดี๋ยวไปกันเลยเอาละครับเปิดเข้ามาในห้องเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวจะพามาดูเรื่องของความสะอาดสะอ้านเป็นหลักก่อนเนาะขั้นตอนแรกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเรื่องของหัวน็อตทุกจุดต่างๆจุดเชื่อมต่อต่างๆระหว่างฝากระโปรงหน้ากับตัวโครงสร้างตัวรถหัวน็อตว่ามีถูกขันไขขยับไหมนะครับแล้วก็ตัวหัวน็อตระหว่างโครงสร้างตัวรถกับไฟนะครับทุกอย่างเลยบนคานบนหม้อน้ำนะครับหรือว่าหัวน็อตตรงเครื่องยนต์นะฮะมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับไหมเครื่องยนต์ค่อนข้างที่จะ สะอาดในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าต้องรอทำความสะอาดก่อนนะเพราะเป็นรถเข้าใหม่นะครับคันนี้รถสวยเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะตัวนี้นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลแน่นอนนะครับเคมีภัณฑ์ต่างๆ อยู่ในระดับปกตินะครับถ้าถึงดิวต้องเติมเดี๋ยวผมเติมให้รวมถึงน้ำมันเครื่องนะคันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แน่นอนครับแบตเตอรี่เช่นกันนะฮะถ้าลดน้อยลงเหลือ 80% เดี๋ยวผมจัดการให้นะฮะเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็จุดเชื่อมต่อต่างๆ ระหว่างฝากระโปรงหน้ากับตัวรถนะครับร่องรอยของหัวน็อตไม่มีการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกนะครับรวมถึงตรงแก้มข้างตรงนี้นะฮะแก้มข้างตรงนี้นะไม่มีร่องรอยการถูกขันไขขยับไฟแท้ไฟเดิมของ Isuzu รุ่นนี้นะครับเป็นของไทยโคอิโตะนะโลโก้ไทยโคอิโตะจุดหัวน็อตนะฮะเชื่อมต่อระหว่างไฟกับตัวโครงสร้างรถไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแน่นอนครับแล้วก็นี่แผ่นเพจนะครับแท้เดิมโรงงานนะฮะรถสวยนะครับผมเช็คดูแล้วตรงกับสำเนาเล่มทุกจุด หัวน็อตตรงไฟตรงนี้ด้วยนะครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับหัวน็อตจุดต่างๆคานบนแม่น้ำไม่มีบิดเบี้ยวสวยๆแบบนี้นะฮะรถสวยมากนะครับรถเกรด A โดนใจแน่นอนครับพี่ถ้าเกิดว่าพี่มาดูนะนี่ไฟแท้ไฟเดิมต้องเป็นของไทยคุยโตแบบนี้นะครับหัวน็อตจุดต่างๆ ไม่มีร่องรอยนะครับทั้งด้านในด้านนอกนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะคันนี้นะครับผมเช็คดูแล้วนะครับไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำไม่มีกลับกอไม้ไม่มีตัดต่อตัวถังมา ถ้าตรวจพบเจอนะฮะเราสามารถซื้อคืนเต็มจำนวน เพราะว่านะครับเราลงไว้ในสัญญาซื้อขายไว้ให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับพี่แค่มาดูรถแล้วก็รับรถกลับแค่นั้นเองนะครับสนใจก็สามารถทักกันเข้ามาสอบถามได้นะครับรถสวยน่าใช้นี่นะเดี๋ยวขออภัยนะเดี๋ยวขอแผนกล้องแป๊บหนึ่ง นะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของ ซีลซิลิโคนยังอยู่ครบนะครับเอาเล็บจิ้มเข้าไปก็เป็นรอยเล็บนะฮะแบบนี้เลยนะครับพี่คนไหนสนใจสามารถโทรมาที่ 0825713369 add ไลน์ได้ PARNPI 1992 ได้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตรงประตูนะครับขออนุญาตนะครับประตูเนี่ยผมอาจจะอนุญาตผมจะอาจจะไม่ได้แกะกระดูกงูตัวนี้ให้พี่ดูนะครับแต่ว่าสิ่งแรกที่จะให้ดูก็เรื่องของหัวน็อตจุดต่างๆนะครับถ้าเกิดมีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเราค่อยมาดูที่ ในเรื่องของ กระดูกงูนะครับแต่เบื้องต้นคันนี้ไม่มีแน่นอนฮะรถสวยน่าใช้มาดูนะครับตรงหัวน็อตต่างๆนะฮะจุดต่างๆไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับทั้งด้านในและด้านนอกถ้าตรวจพบเจอว่าถูกขันไขนะครับพี่มันจะมีใน2กรณีคือถอดประตูไปซ่อมแล้วก็ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าไม่ถอดประตูไปซ่อมก็จะมีการชนถึงโครงสร้างเราค่อยมาแกะดูนะครับหัวน็อตต่างๆทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะแล้วก็จุดแจ้งเตือนลมยางมีให้แบบนี้ เปิดมาดูนะครับด้านนี้กว้างๆเลยนะนี่สวยๆนะครับหัวน็อตทุกจุดเลยนะครับผมพาดูนะผมเชื่อว่าพี่ดูคลิปผมจบเนี่ยพี่สามารถตัดสินใจจองออนไลน์ได้ทันทีนะครับเพราะรถคันนี้ยังค่อนข้างที่สวยนี่ขนาดว่ารอสปาอยู่นะรอล้างนะครับหัวน็อตต่างๆนะไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับจุดเชื่อมต่อนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับรถสวยไม่มีถ้าเกิดว่าจุดเชื่อมต่อเนี่ยมันแตกออกจากกันแล้วใช้ ลวดเชื่อมมันเชื่อมอะฮะมันจะมีร่องรอยของงานสนิมแต่มันจะแตกออกจากกันก็ต่อเมื่อรถโดนชนมานะครับสนใจสามารถทักได้หัวน็อตจุดโช้คขึ้นสุดลงสุดแบบนี้นะครับรถสวยน่าใช้อีกหนึ่งคันนะสำหรับคันนี้มาดูด้านหลังกันนะฮะนี่ เปิดเข้ามาในด้านหลังนะครับหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ทั้งด้านในและด้านนอกนะครับค่อนข้างที่จะพูดบ่อยนะเพราะว่ามันน่าเชื่อถือนะพี่การที่เราดูหัวน็อตนะมันเป็นในจุดที่ว่าสำคัญมากๆละเอียดอ่อนนะครับจุดตรงนี้จะต้องดูทุกจุดเลยที่เป็นหัวน็อตของตัวรถนะครับถ้ามีขันไขขยับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะนี่นิดหน่อยไม่เป็นไรพี่สามารถโทรสอบถามผมได้นะฮะในเบอร์ด้านล่าง 0825713369 add ไลน์ได้ parnpi1992 นะครับก็ทั้งหมดนี้ที่ผมพาชมนี่คือการชมรถมือ2ที่แบบว่า perfect ที่สุดแล้วนะครับเพราะว่าให้ดูหัวน็อตทุกจุดต่างๆก็อย่างที่บอกไปนะครับที่ผมรู้นะครับว่ารถมันน่าใช้เนี่ยเนื่องจากว่าผมเคยทำป้ายแดงมาก่อนค่อนข้างที่จะป้ายแดงก่อนออกจากศูนย์นะฮะเครื่องยนต์กับรถมือ2ผมว่าไม่ค่อยต่างกันนะไม่ต่างกันนะผมเลยรู้ว่าถ้าเครื่องนิ่งไม่นิ่งเนี่ยผมถึงรู้นะครับยานแท่งเครื่องรถมือ2เนี่ยก็ยังหนาอยู่ถ้าสนใจคันนี้โทรมาที่ 0825713369 นะครับสำหรับคลิปนี้ผมอาจจะต้องขอตัวการจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่พรุ่งนี้คลิปหน้านะครับก็สำหรับพี่นะครับที่ยังไม่กดไลค์กด Subscribe รบกวนพี่กดให้ผมหน่อยนะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาเจอกันอีกทีคลิปหน้าแล้วกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ